เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไร น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงงานนี้ขอพูดซะหน่อยฮือฮากองหน้าลูกครึ่งไทย เปิดตัวร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะโดยจับตากองหน้าลูกครึ่งไทยคนนี้ให้ดีซิวาแม็กเซสกองหน้าลูกครึ่งไทยเวลวัย สิบสี่ ปี มีคุณแม่เป็นคนนครสวรรค์ สร้างความฮือฮาได้รับการเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้เลยนะ โดยซิวาแม็กเซสเนี่ยถูกยกให้เป็น wonderkid ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ถือเป็นหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์อนาคตไกล ถูกแมวมองของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ดึงตัวมาจากหน้าของอีสวิชทาวน์ซึ่งซิวาแม็กเซสนั้นโด่งดังอย่างมากในผู้เล่นรุ่นเยาว์ของเยาวชนยุโรปในครั้งนี้ ไม่แน่นะว่าอนาคตนั้นเราอาจจะได้เห็นซิวาแม็กเซสมายืนลาดตาข่ายกับหน้าของฟักฝั่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยในครั้งนี้ก็เป็นได้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์นะฮะนักเตะลูกครึ่งไทยมาเล่นให้กับหน้าของทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงครึ่งหลังหนังคนละม้วน ทีมชาติจีนบุกแดนจิงโจ้ออสเตรเลียครึ่งหลังพลิกซะอย่างนั้นโดยการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ สาม กรุ๊ป สี่ ทีมชาติออสเตรเลียพบทีมชาติจีน ณ วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ณ สนามแอดดิเลกอาแอดดิเลกนะฮะ โอวันประเทศออสเตรเลีย ผลปรากฏนะว่าครึ่งแรกทีมชาติจีน สุดคึกบุกขึ้นนำทีมชาติออสเตรเลียไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ในช่วงนาทีที่ ยี่สิบ ก่อนที่จะจบครึ่งแรกนะฮะ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สี่สิบห้าบวกสอง เจ้าถิ่นออสเตรเลียมาได้ประตูตามตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นครึ่งหลังออสเตรเลียมารัว สอง ประตูรวดพลิกแซงชนะทีมชาติจีนไป สามต่อหนึ่ง ส่งผลให้คัดบอลโลกเอเชียรอบ สาม แข่ง สาม นัด ทีมชาติจีนแพ้รวดทั้ง สาม นัด ยังไม่มีเลยแม้แต่คะแนนเดียว ส่วนเจ้าถิ่นออสเตรเลียเก็บเพิ่มเป็น สี่ แต้มในครั้งนี้ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้รู้สึกว่าจีนจะหนักหนาสาหัสพอสมควร เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร อินโดตัวแทนของฝั่งเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ กองกลางซีเรียอวยไทยลีกมีพัฒนาการที่ชัดเจน เหมือนทีมชาติไทยมีดาวรุ่งอย่างต่อเนื่อง โดยกองกลางทีมชาติซีเรียอวยไทยลีกมีพัฒนาการที่ชัดเจนนะ เหมือนว่าทีมชาติไทยมีแข้งหน้าใหม่ก้าวขึ้นมาร่วมทีมอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งห้องแถลงข่าวสนามกีฬาตินสุรนนท์ในการแข่งขันก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพรอบรองชนะเลิศคู่แรกระหว่างซีเรีย พบกับทางด้านของทาจิกิสถานที่จะเริ่มฟาดแข้งในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที โดยทางด้านของโมฮัมเหม็ดออสมันกองกลางทีมชาติซีเรียจากสโมสรบรัมพูนวอริเออร์ออกมายอมรับเลยว่าทีมมีเวลาซ้อมไม่มากมายแต่ก็มีความกระหายที่จะลงเล่นพร้อมชื่นชมนักเตะไทยมีพัฒนาการที่ชัดเจนอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องของแผนการเล่นหรือว่าโครงสร้างนะฮะที่มีระบบชัดเจนซึ่งโมฮัมเหม็ดออสมันได้กล่าวนะว่าแม้ทีมของเราจะมีเวลาเตรียมทีมกันไม่มากมายนักแต่สิ่งที่สำคัญก็คือทุกคนต่างมีความพร้อมที่จะลงสนามและก็เต็มไปด้วยความกระหายที่จะลงเล่นไปสนุกกับเกมฟุตบอลเป้าหมายของเราก็คือการพยายามทำผลงานในครั้งนี้ให้ดีขึ้นจากเกมที่มันผ่านมาสำหรับผมที่ได้ค้าแข้งในไทยลีกมาแล้วหลายปีก็ยอมรับเลยนะว่านักเตะไทยมีพัฒนาการที่ชัดเจนอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องของแผนการเล่นหรือว่าโครงสร้างที่มีระบบชัดเจนขณะเดียวกันนักเตะรุ่นใหม่ก็ได้ก้าวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่ลำพูนวอริเออร์ทีมของผมเป็นต้นขณะที่ทีมชาติไทยก็มีทางด้านของคุณภาพสูงมากเช่นเดียวกับทางด้านของฝั่งไทยลีกสำหรับการแข่งขันโปรแกรมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ทุกนัดจะแข่งขันที่สนามกีฬาตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาโดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซีเรียพบทาจิกิสถาน เวลา ยี่สิบนาฬิกาไทยพบกับฟิลิปปินส์โดยผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมส่วนผู้แพ้จะแข่งขันกันในนัดชิงอันดับที่สามวันเดียวกันมีกำหนดการดังต่อไปนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีรอบชิงชนะเลิศอันดับสามและเวลา ยี่สิบนาฬิการอบชิงชนะเลิศนะโดยทุกนัดทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันจะถ่ายทอดสดผ่านช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง และก็ Facebook YouTube อ่าช้างศึก Official ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแชมป์แรกต้องมานะส่งผลงาน สิบ เกมแรกอิชิอิก่อนจะลุยลุ้นแชมป์คิงคัพในครั้งนี้เดินด้านของมาซาอิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นในวัย ห้าสิบหก ปีเริ่มคุมทัพทีมชาติไทยเกมแรกเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มกราคมด้วยการออกไปพ่ายญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อห้า เกมกระชับมิตรแม้จะแพ้ทีมบ้านเกิดแบบเละเทะทว่ากุนซือผู้นี้กลับปลุกกระแสแฟนบอลไทยให้กลับขึ้นมาตื่นตัวกันอีกครั้งด้วยวิธีการเล่นในสนามที่ดูดีมีอนาคตทำให้แฟนๆเชื่อมั่นได้เลยนะว่าเจแปนเวย์จะเป็นทางที่ถูกต้องในการเติบโตของทัพช้างศึกในครั้งนี้โดยจากเกมกระชับมิตรในวันแรกเนี่ยจนมาถึงตอนนี้ก่อนโปรแกรมชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ อิชิอิได้ลงคุมทัพมาทั้งหมด สิบ เกมพอดิบพอดีคือ หนึ่ง นะฮะ แพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ต่อห้า นัดกระชับมิตร ชนะคีร์กิสถาน สองต่อศูนย์ เอเชียนคัพ เสมอโอมาน ศูนย์ต่อศูนย์ เอเชียนคัพ เสมอซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ต่อศูนย์ เอเชียนคัพ แพ้ซาอุดิอาระเบีย หนึ่งต่อสอง เอเชียนคัพ เสมอเกาหลีใต้ หนึ่งต่อหนึ่ง คัดบอลโลก แพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ต่อสาม คัดบอลโลก เสมอจีน หนึ่งต่อหนึ่ง คัดบอลโลก ชนะสิงคโปร์ สามต่อหนึ่ง ในศึกคัดบอลโลก และก็ชนะเวียดนามไป สองต่อหนึ่ง ในศึกกระชับมิตร โดยเขาเรียกว่าชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ไป สาม ยิงไป สิบ เสียไป สิบสี่ ประตู เอเชียนคัพนั้นตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คัดบอลโลกตกรอบคัดเลือกรอบสอง แม้ตัวเลขผลงานที่ไม่ค่อยดีนัก ประตูได้เสียติดลบกับการพาทีมตกรอบในสองรายการใหญ่ แต่ยังไม่ถูกกดดันจากแฟนบอลส่วนใหญ่ที่เชื่อมั่นเช่นเดิม ถึงกระนั้นในช่วง สาม เดือนต่อจากนี้ เชื่อว่าสถานการณ์จะเข้มข้นขึ้น เพราะจะเป็นการลุ้นสองแชมป์ที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้ เริ่มจากคิงส์คัพที่มีทีมชาติไทย ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อย ของโลกเป็นเจ้าภาพ ทีมชาติซีเรียทีมอันดับที่ เก้าสิบสอง ของโลก ทีมชาติทาจิกิสถาน ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสาม ของโลก และก็ทีมชาติฟิลิปปินส์ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ของโลกรายการนี้ต้องแชมป์สถานเดียว หลังร้างสนามมานานถึง เจ็ด ปี และจะเป็นแชมป์ปลดล็อกอิชิอิเพื่อความมั่นใจในโปรแกรม สุดท้ายปลายปีอย่างทางด้านของศึกชิงเจ้าอาเซียน ทีมชาติไทยเป็นเจ้าอาเซียนแชมป์เก่า สอง สมัยติดต่อกัน แต่ว่าเกิดขึ้นในยุคของมาโน่โปรกิง และก็จะเป็นการวัดศักยภาพของโค้ชอิชิอิโค้ชใหม่อย่างแน่นอน กลุ่ม เอ ก็จะเป็นไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา ผู้ชนะรอบคัดเลือกติมอร์เลสเต้หรือว่าบรูไน ส่วนกลุ่ม บี ก็จะเป็นทางด้านของฝั่งเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และก็เมียนมา และสุดท้ายก็เป็นสปป.ลาว โดยเราอาจจะได้ปะทะกับคู่แค้นตลอดกาลเวียดนาม หรือว่าทีมลูกผสมดัชอินโด เชื่อว่างานนี้คือความคาดหวังของแฟนบอลสูงลิฟต์นะฮะ การตัดเกรดจากสองรายการนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ บอกว่าอิชิอิจะได้รับความเชื่อมั่นแบบเดิมหรือไม่ แต่หากว่าไร้แชมป์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เตรียมรับความกดดันมหาศาลจากแฟนบอลชาวไทย ในครั้งนี้แบบถาโถมอย่างแน่นอน เป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะมีแววที่ดี แต่ก็ต้องรอดูที่ผลงานกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้หลังฟีฟ่าเดย์รู้เรื่องเลยนะ เจอคู่แข่งสายตรง ซางกันโดสึมีสิทธิ์โบกมือลาเจลีกในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อซางกันโดสึนะฮะ ทีมบ๊วยฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบสี่ ลงสนามไปแล้วมากถึง สามสิบสาม เกม เก็บมาได้เพียงแค่ ยี่สิบหก แต้ม จ่อที่จะร่วงไปสู่เวทีฟุตบอลเจลีกสอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เป็นทีมแรก หลังจากที่ผลงานไม่กระเตื้อง โดยโปรแกรมการแข่งขันหลังปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงตุลาคม หากเกิดเหตุผลและก็สำคัญในนัดกลับมาแข่งขันเจลีกนัดที่ สามสิบสี่ จะทำให้ซากาโดสึนั้นตกชั้นทันที หลังจากที่โลดแล่นในลีกสูงสุดมาต่อเนื่อง สิบสาม ฤดูกาล อันดับที่ สิบห้า นะฮะ ชุนเมมเร่ สามสิบสาม นัด สามสิบแปด แต้มกับอีก สี่ ประตู อันดับ สิบหก ก็จะเป็นคาชิวะเบรโซนะฮะ สามสิบสอง นัด สามสิบแปด แต้มกับอีก เก้า ประตู อันดับ สิบเจ็ด เป็นเกียวโตซังงะ สามสิบสอง นัด สามสิบแปด แต้มกับอีกลบสิบสี่ ประตู อันดับที่ สิบแปด เป็นจูบิโรอิวาตะ สามสิบสอง นัด สามสิบสอง แต้มและก็ลบสิบหก ประตู อันดับที่ สิบเก้า เป็นคอนเซสโปโร สามสิบสาม นัด ยี่สิบเก้า แต้มกับลบยี่สิบสอง ประตู อันดับที่ ยี่สิบ เป็นซากาโดสึ สามสิบสาม นัด ยี่สิบหก แต้มกับอีกลบยี่สิบสี่ ประตู โดยเกมนัดที่ สามสิบสี่ วันเสาร์ที่จะถึงนี้จะบุกไปเยือนเกียวโตซังงะนะฮะ นับว่าเป็นศึกหนีตายตรงตัว เพราะแต้มของเกียวโตซังงะจะต้องตัดกับทีมอันดับสุดท้ายโดยตรงตามพื้นที่หนีตาย หากเกมนัดดังกล่าวเกียวโตซังงะเปิดบ้านเอาชนะซากาโดสึจะทำให้โทสึเนี่ยตกชั้นทันที เพราะแต้มอีกสี่เกมที่เหลือแม้จะชนะหมดก็ไล่ไม่ทันอยู่ดีสำหรับทางด้านของซากาโดสึนั้นเลื่อนชั้นสู่เจลีกหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ฐานะทีมรองแชมป์เจลีกสองในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ลากยาวบนลีกสูงสุดผ่านทุกเรื่องราวมาจนถึงฤดูกาลนี้ สิบสาม ฤดูกาลต่อเนื่อง ผลงานของสโมสรจบด้วยอันดับเลขตัวเดียวเพียงแค่สี่ครั้ง นอกนั้นจบในอันดับเลขคู่ทั้งหมดเลย อันดับที่ดีที่สุดก็คือการจบอันดับที่ห้าในปี สองพันสิบสอง และก็ สองพันสิบสี่ ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บายอิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ